สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และบริษัทขอนแก่นจ็อกกี้คลับจำกัด ร่วมลงนามในหนังสือแสดงเจตจำนง เพื่อส่งเสริมให้ประเทศไทย เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการบริการท่องเที่ยวเชิงกีฬา การแพทย์สุขภาพ และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ด้วยระยะเวลา สิบสอง เดือน โดยททท.มั่นใจว่าด้วยศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่น ที่เป็นเมืองท่องเที่ยวหลักหนึ่งในสองภาคอีสาน ที่พร้อมในด้านการเป็นเมืองเศรษฐกิจ เป็นศูนย์กลางทางการค้า การลงทุน การคมนาคม รวมถึงเป็นไมซ์ซิตี้หนึ่งในห้าพื้นที่ของประเทศ จึงมีความพร้อมทางด้านการท่องเที่ยวเพื่อการประชุมและนิทรรศการด้วย ประกอบกับความร่วมมือของสองหน่วยงาน ภายใต้จุดประสงค์ของ แอล โอ ไอ จะช่วยพัฒนาพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ให้เป็นจุดหมายปลายทางของแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศและศูนย์กีฬาภาคอีสาน ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางมาพักผ่อน บำบัดร่างกาย หรือรักษาสุขภาพในประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นพิธีลงนามความร่วมมือนะคะเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศในพื้นที่ภาคอีสานและก็จังหวัดขอนแก่นและก็ใกล้เคียงระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะกับบริษัทขอนแก่นจ็อกกี้คลับนะคะซึ่งในการลงนามเนี่ยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญในส่วนของความร่วมมือการบูรณาการกับภาคเอกชนในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแน่นอนนะคะว่าในส่วนของบริษัทขอนแก่นจ็อกกี้คลับเนี่ยก็จะเป็นเอกชนที่จะลงทุนกิจการเพื่อการท่องเที่ยวเป็นสินค้าและ Product อีกสินค้าหนึ่งที่จะตอบโจทย์นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นนะคะในเรื่องของ sport complex สำหรับนักกีฬาเพื่อความเป็นเลิศหรือคนที่ชื่นชอบทางด้านกีฬาในลักษณะที่เป็น sport tourism complex อันนี้ก็ใช่แล้วก็ในส่วนของการที่จะมีพื้นที่ตอบโจทย์ทางด้านของ Health and Wellness ซึ่งก็ถือว่าเป็นสินค้าทางการบริการทางการท่องเที่ยวที่ ถือว่าตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมจากทั่วโลกหลายๆคนเนี่ยนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็จะชูจุดแข็งทั้งสองส่วนนี้นะคะ ทั้งทั้ง Eco Health and Wellness รวมถึง Sport Tourism ไปยังนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ ให้เข้ามาบำบัดฟื้นฟูรักษาพยาบาล ก็ถือว่ายิงปืนนัดเดียวก็ได้นกหลายตัวเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับความร่วมมือดีๆ แล้วก็คิดว่าในส่วนนี้เองเนี่ยก็น่าจะเป็นการขยายฐานในส่วนของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามายังภูมิภาคภาคอีสาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดขอนแก่น เพราะถ้าเราดูจากแนวโน้มนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในช่วง ห้า เดือนแรกนะคะ ก็ทุกทุกตัวนะคะก็มีอัตราการเพิ่มที่เติบโตอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้เยี่ยมเยือนนักท่องเที่ยว ชาวไทยและชาวต่างชาติมากกว่าเกือบเกือบห้าล้านคนนะคะทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รายได้ทางด้านของการท่องเที่ยวเฉพาะขอนแก่นก็ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านก็มีอัตราการบวกเช่นเดียวกัน แล้วก็ที่สำคัญค่ะในส่วนของอัตราการเข้าพักนะคะตอนนี้เกือบถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในห้าเดือนแรก ซึ่งถือว่าเกินความคาดหมายนะคะแล้วก็คิดว่าในแง่ของความสัมพันธ์การบูรณาการแบบนี้นะคะในส่วนของมิติการท่องเที่ยวทั้งในและนอกอุตสาหกรรมเนี่ยก็น่าจะทำให้ทั้งรายได้จำนวนผู้เยี่ยมเยือนแล้วก็ภาพลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นและภาคอีสานน่าจะอยู่ในสายตาคนทั่วโลกได้ไม่ง่ายไม่ยากเลยค่ะ
ก็ด้วยความยินดีนะครับที่มีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็ผมว่าวัฒนธรรมของภาคอีสานเนี่ย ครับวัฒนธรรมของภาคอีสานเนี่ยเป็นอะไรที่น่าจะนำเสนอแก่ชาวโลกให้ให้รู้มากกว่านี้นะฮะแล้วก็อยากจะเชิญชวนชาวไทยและชาวต่างต่างชาตินะฮะเข้ามาเที่ยวภาคอีสานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ผมว่าตรงนี้เนี่ยเราก็จะ
น่าจะมีประโยชน์ในการ
น่าจะมีประโยชน์นะฮะและสร้างสร้างสร้างงานสร้างความเชื่อมั่นสร้างงานให้คนอีสานนะฮะอย่างผมก็คนอีสานด้วยนะฮะแล้วก็อยากจะทำให้บ้านเกิดเมืองนอนบ้างครับผม
สร้างความเชื่อมั่นสร้าง รักใช่
ยังไม่ใช่ม้าแข่งนะครับผมว่าคิดว่าเกี่ยวกับผมอยากจะสร้างนักขี่ม้าของของคนไทยให้ไปไปไปสู่สายตาชาวโลกนะฮะพูดเกี่ยวกับการขี่ม้าก็กีดขวางพวกโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะฮะครับแล้วก็ให้สร้างแหล่งรักษา ม้าที่นั่นด้วยครับ แล้วก็เราจะสร้างแบบ โรงพยาบาลม้านะฮะแล้วก็โรงพยาบาลที่ช่วยเหลือเด็กที่พิเศษนะเด็กออทิสติกพวกนี้ครับ นะฮะช่วยกันแบบม้ารักษาคนคนรักษาม้าอะไรเงี้ยครับราชาบำบัดอย่างเงี้ยนะครับใช่ครับ
ก็ต้องบอกนะคะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราพร้อมมากผู้ประกอบการเราพร้อมมากมิติของสินค้าทางการท่องเที่ยวใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นมาอย่างเช่นเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของวงการท่องเที่ยวแน่นอนว่าตอนนี้มวยไทยเราไปทั่วโลกแล้วแต่มันก็จะมีอีกหลายๆมิติอย่างเช่นนะคะตัวอย่างอาจจะสมมติว่าพูดถึงม้าแข่งเนี่ยตอนนี้ความต้องการดีมานด์ของคนใช้คือคนที่อยู่กับในส่วนของวงการม้าแข่งจะรู้เลยว่าเป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพเป็นผู้เยี่ยมเยือนคุณภาพถึงแม้ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ใช่นักท่องเที่ยวแต่เขาเป็นผู้แข่งขันแต่แน่นอนอีกหน่อยผู้แข่งขันหรือผู้เยี่ยมเยือนที่เข้าสู่วงการนี้ก็จะกลายเป็นนักท่องเที่ยวและก็จะกลายเป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพชั้นดีที่มาใช้จ่ายเงินในประเทศไทยได้อย่างมีมูลค่าที่มหาศาลทีเดียวค่ะค่ะต้องขอบคุณมากค่ะ คือคือถามว่าตอนนี้เรื่องของสุราท้องถิ่นก็เป็นสุราพื้นบ้านที่ทานกันอยู่แล้วเนี่ยมันก็ความเป็นคนอีสานความสนุกสนานของคนอีสานเนี่ยเขาก็วัฒนธรรมเขาเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิม ดังนั้นเนี่ยการที่เขาเรียกว่าคนต่างชาติหรือคนไทยที่ไปอยู่ในวัฒนธรรมเดียวกันเขาก็อาจจะมีความสุขกับการได้ดื่มด่ำหรือมีความสุขกับวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวอีสานอันนั้นก็คือถือคิดว่าถ้าเป็นการท่องเที่ยวเรามองในลักษณะของการท่องเที่ยวเราก็พร้อมที่จะโปรโมทในทุกมิติที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบแต่ก็ให้อยู่ภายใต้กฎหมายที่ถูกต้องค่ะ
ก็คือพร้อมที่จะเอาไปเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวเหมือนกัน
ใช่ค่ะถ้าก็คือถ้าเกิดสมมติทุกอย่างถูกต้องแล้วมันมีความสุขและมิตินี้นักท่องเที่ยวตอบโจทย์แล้วคนไทยก็มีความพร้อมก็ไม่มีปัญหาค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ